เชนะเนี่ย ไอ้นาจอองลาละไม่ได้ทองอ่ะเมื่อยา นี่รีเพียงไงบ้า น้องมอสลีเกอร์รีเพียงไงบ้าเมื่อเช้านี้นะครับทุกคน น้องมอสเนี่ย พาไปแล้วนะครับพาน้องเนี่ย ไปคืนคนลับแลแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้เนี่ยกอลัมเนี่ยก็กลับมานะพี่ๆนะกอลัมเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆนะครับ นะก็วันนี้เนี่ยเป็นวันเข้าหอด้วยนะครับพี่ๆนี่นะเราก็จะมีการผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ผมเนี่ย ได้พากอลัมเนี่ยไปผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญเรียบร้อยนะครับพี่ๆนะก็กอลัมเนี่ย เหมือนจะหยิบของคนลับแลมาด้วยนะแต่ว่าน้องมอสเนี่ยพาไปส่งแล้วนะครับพี่ๆก็ เมื่อเช้าเนี่ยผมไปทำงานนะผมไม่ว่างนะครับก็เลยให้น้องมอสเนี่ยพากอลัมเนี่ย ไปคืนคนลับแลนะน่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกองค์พระหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ย ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งคุยกับน้องนะทำไมน้องถึงเอามานะครับพี่ๆนะเพราะอะไรถึงหยิบมานะก็โอเคทุกคนเดี๋ยวต้องสั่งสอนกอลัมหน่อยนะครับต้องสอนกอลัมดีๆแล้วถ้ากอลัมยังทำนิสัยแบบนี้นะยังเอาของคนอื่นแบบไม่ใช่เป็นของตัวเองเนี่ยผม จะไปส่งที่ถ้ำนะครับถ้าน้องยังทำแบบนี้นะครับพี่ๆโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับน้องเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ย บ่นเจ้ากอลัมไปนะกอลัมเนี่ยนั่งหงอยเลยนะครับพี่ๆ ก็อยู่ๆเนี่ยก็หยิบของคนลับแลมานะ ก็ผมก็ต้องสั่งสอนนะเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กับผมนะครับ ก็น้องมอสเนี่ยได้พาไปคืนคนลับแลแล้วนะ ก็เมื่อเช้านี้นะครับพี่ๆ แล้วมันเหลียวอาวุธใช่ไหม ก็น้องเนี่ยไม่คุยเลยนะทุกคน ผมก็ถามว่าทำไมต้องไปขโมยของคนลับแลทำไมต้องหยิบมา เดี๋ยวจะ เข้าไปนั่งคุยกับน้องนะครับ ไอ้กอลัม ถ้าไม่บอกกันนะอ้อมนี่ยะเฮ้ยนะพูดนะถ่ายที่ยะ ถ่ายที่ยะ ก็ ผมเนี่ยตัดได้ไหมน้องบอกไม่ให้ตัดนะครับ เนี่ยทุกคนผมก็ได้ พาน้องเนี่ยไปเรียกขวัญแล้วนะผูกข้อไม้ข้อมือ เป็นประเพณีกินข้าวห่อของกะเหรี่ยงนะครับพี่ แหละอยู่คุยลูกแหละอยู่จะเลย แล้วมันเนี่ยเรามีใช่เลยอมนี่เตี้ยอ่ะ เราไม่บอกก็เชื่อนะ ถ้าเนื้อต้องนะยังไม่ทันตั้งเนื้อลือถามว่า ถ้าเราเมื่อที่เชื่อเราไม่บอกก็เชื่อนะเนี่ย ไอ้น่ะจะออนละเราไม่ได้ทองอ่ะถ้าทองนะ อย่ามีเตอร์ยวงละ นะ เมื่อยา นี่รีเพียงya ba น้องมาลีก็รีเพียงya ba แล้วก็ใครนะแล้วมาลองคุยนะละเมอนะแบบ ก็ เมื่อเช้านี้นะครับทุกคน น้องมอสเนี่ย พาไปแล้วนะครับพาน้องเนี่ย ไปคืนคนลับแลแล้วนะ ก็น้องหยิบเหมือนจะหยิบอะไรมาบางอย่างนะคล้ายๆกับ พลาหรือเปล่านะที่ผมดูในคลิปน้องมอสนะครับพี่ๆนะผมก็ไม่รู้นะว่า น้องเนี่ยหยิบมานะครับน้องมอสเนี่ยเพิ่งบอกเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย น้องมอสเนี่ยไปรับกอลัมกลับมานะครับผมเนี่ยไม่ว่างนะเพราะว่าผมเนี่ย ทำงานข้างนอกนะครับ นะช่วยน้าเนี่ยทำไร่นะ ก็เมื่อเช้าก็ได้ให้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว ต้องค่อยๆคุยกับน้องนะ ค่อยๆสอนน้องถ้าน้องทำ แบบนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยจะไม่เลี้ยงน้องนะถ้าน้องแบบขโมยข้าวของอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าน้องวุฒินะ โจมาไทยตั้งเนื้อเลือไม่เลือเกิด แล้วคุยลูกแล้วอยู่ด้วยสิเกิดลูก เอาวุยาถ้าน้ำมือยา ถ้าน้ำมือดานาน้ำมือเบอร์ทอง อะไรไม่แทงเศร้าหรือ ไม่เลือเกิดเอามาแทงโอลูนะ ครับพี่ๆก็ผมเนี่ยบอกไว้นะถ้าน้องเนี่ย ยังทำแบบนั้นนะหรือว่ายังแบบ ไปขโมยของคนอื่นนะผมจะ กลับไปส่ง ที่ถ้ำนะครับพี่ๆนะ ถ้าน้องยังทำนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องจะทำอีกหรือเปล่านะ เอลิโอลู ตะวันลูนะมาอย่า ก็น้องเนี่ยอยู่ที่เมืองลับแลสนุกนะครับทุกคนช่างโอเฮีย โอเออแล้วนะ ก็ของกินเนี่ยเยอะนะครับพี่ๆ ที่เมืองลับแลนะน้องเนี่ย เดี๋ยวต้องพากอลัมเนี่ย ไปจัดหนักจัดเต็มกับโจรอีกนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้โจรที่ผมเจอเมื่อวานเนี่ย ผมจะเจออีกหรือเปล่านะเพราะว่าผมเนี่ย เอามีดเนี่ยฟันเต็มๆเลยนะพี่ๆนะ ไอ้ลำเนี่ยก็ นั่งหงอยเลยนะเพราะว่า ไม่ด่าไม่ได้ทุกคนถ้าไม่ด่าเนี่ย เดี๋ยวน้องเนี่ยจะ ไปก่อเรื่องอีกนะครับพี่ๆ นะน้องเนี่ยก็ เมื่อลองคุยแจะ บ่อยู่พ่ออะ เมื่อลองคุยนะ นี่นะก็ ซาวิเมียว่ะ น้องเนี่ยหิวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปหาข้าวให้กินนะ นั่นแหละคุยรูดแหละมีเซิร์ชรูดนะ แล้วไปอยู่พ่ออะ โจมาตั้ง มองกีตาร์พ่อให้ละ เดี๋ยวนะขอโทษ เดี๋ยวผมจะไปดูว่ามีอะไรให้น้องกินบ้างนะครับ เดี๋ยวไปอยู่พ่อครับเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวว่าเอามี เดี๋ยวเอา เอาละ ก็ทุกคนครับนี่นะ ผมเนี่ยก็หาข้าวให้ เจ้ากระลำเนี่ยกินแล้วนะครับ อ้องขวาอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศแถวบ้านผมนะ เดี๋ยวให้น้องเนี่ยกินข้าวเลยนะครับพี่ๆ เมื่อวานเนี่ยฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับทุกคน นะตกแรงมาก นะครับ เดี๋ยวไปรีวิวไร่พี่เล็กให้ดูนะ ก็ บ้านผมเนี่ย ติดกับไร่พี่เล็ก พี่เล็กใหญ่เลยนะครับ ก็คือพี่แฝดนะพี่ๆนะ พี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ นี่ก็เป็นไร่ของคุณพ่อของเขานะครับพี่ๆ ผมเจอแก้วมังกร ลูกน่ารักเชียวเลยนะ เดี๋ยว ผมจะแกะให้พี่ๆเนี่ยดูนะครับ ลูกเนี่ยเล็กมากเลยดูดิ แต่ว่าเนื้อข้างในแดงนะครับ เดี๋ยว เนี่ยทุกคน โหเนื้อแดงแบบ นี่ทุกคน ลูกมันเล็กนะกินคำเดียวก็หมด เดี๋ยวผม จะลองมาชิมดูนะ รสชาติเนี่ยหวานนะทุกคนลูกเล็กเนี่ยหวานมาก แล้วก็ดูมันแดงติดมือเลยนะครับ อร่อยอร่อย ไรพี่เล็กเนี่ยก็ปลูกพิมเสนนะทุกคน พิมเสนเนี่ยก็คือ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ปลูกหลายอย่างเลยนะ ก็อยู่แบบ พอเพียงนะครับพี่ๆก็ ปลูกกินเองนะครับ มีต้นกล้วยมีหลายอย่างเลยนะทุกคน ต้นกล้วยต้นมะพร้าวเนี่ยเพียบ นะครับ โอเคทุกคนเราจะเข้าไปรีวิวนะว่า ไร่พี่แฝดเนี่ยปลูกอะไรบ้างนะ ก็ต้นๆเลยนะทุกคน มีต้นพิมเสนนะครับพี่ๆมีต้นพิมเสนแล้วก็ ต้นมะละกอ นะครับ นะก็ดูบรรยากาศรอบๆนะพี่ๆนะ ก็อยู่แบบพอเพียงนะครับทุกคน ก็ ตรงนี้เนี่ย พ่อพี่แฝดกับแม่พี่แฝดเนี่ยอยู่นะครับส่วนพี่เล็กใหญ่ก็อยู่บ้าน ข้างล่างโน่นนะพี่ๆนะ นี่นะก็จะ ประมาณนี้นะ ปลูกหลายอย่างนะครับแล้วก็มีต้นพริก บรรยากาศเนี่ยดีมากทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นต้น ไม่แน่ใจทุกคนว่าใช่ต้นขนุนหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยดูคล้ายๆนะแล้วก็นี่ ต้นนี้อะไรต้นอะไรนะ ที่มันคมๆอ่ะ ฟ้าจราโจรหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยว ไม่รู้ว่าไอ้กอลัมเนี่ยกินข้าวเสร็จยังนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเนี่ยให้มันกินข้าวอยู่นะครับ ก็น่าจะ เสร็จแล้วแหละ นะครับ โหเมื่อวานนี้นะฝนตกเนี่ยอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะ นะบรรยากาศรอบๆบ้านผมนะครับ ก็ตรงนี้นะมีรีสอร์ทด้วยนะพี่ๆท่านใดที่อยากจะมา ตั้งแคมป์หรือมานอนค้างคืนก็นี่เลยนะ ทิวเขาแคมป์นะครับพี่ๆก็อยู่ข้างๆบ้านผมเลยนะครับ นะพี่ท่านใดสนใจก็ นั่นแหละทักเพจมาได้เลยนะเพจเบจคนเดินป่านะเดี๋ยวผมแนะนำรีสอร์ทนี้ให้นะครับบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย ดีสุดๆเลยนะครับทุกคน นะ ก็โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูไอ้กอลัมกันดีกว่านะครับว่ากินข้าวเสร็จยังนะครับไม่รู้ว่ามันอิ่มหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปดูกอลัมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยกอลัมเนี่ยก็ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยก็ได้หาข้าวหาปลาให้กินนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็นั่งอยู่ ข้างในบ้านนะครับพี่ก็ ผมเนี่ยบ่นมันไปนิดหน่อยนะที่มันเนี่ย เอาสมบัติของคนลับแลมานะครับไม่ใช่สมบัติคล้ายๆกับพวกองค์พระเลยนะครับพี่ๆ นะก็เมื่อเช้าเนี่ย น้องมอสเนี่ยก็ไปส่งเรียบร้อยนะครับ นะตอนนี้ผมก็ให้มันกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยเตือนเรื่อยๆนะครับคอยสอนน้องเนี่ย เรื่อยๆนะถ้าน้องเนี่ยยังทำนิสัยแบบเดิมนะผมเนี่ยจะกลับไปส่งที่ถ้ำนะครับพี่ๆที่ผมเนี่ยเคยไปเอามานะครับ นะก็โอเค สำหรับคลิปนี้นะผมนะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะพี่ๆท่านใดที่ชอบนะครับก็ขอ คนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคทุกคนถ้าไม่ยังทำนิสัยแบบเดิมนะผมจะไม่เลี้ยงมันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม